ช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี้นะครับประชาชนออกเดินทางท่องเที่ยวกันอย่างคึกคักขณะเดียวกันหลายคนในหลายพื้นที่ก็ร่วมกันทำบุญตักบาตรเพื่อความเป็นสิริมงคลต้อนรับปีใหม่นี้ด้วยครับ
ค่ะ
ชาวไทยภูเขาเผ่าม้งทั้งห้าแซ่แห่งบ้านใหม่ร่องกล้าได้ร่วมกันถวายความอาลัยแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชด้วยการยืนสงบนิ่งเป็นเวลาสามนาทีครับและร่วมกันขับร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีเพื่อแสดงออกซึ่งความจงรักภักดีและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณจากนั้นได้ร่วมกันประกอบประเพณีพื้นบ้านของชาวไทยภูเขาเผ่าม้งครับคือประเพณีปีใหม่ม้งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ครับเพื่อเป็นการอนุรักษ์ประเพณีอันดีงามและเป็นเอกลักษณ์ประจำท้องถิ่นของชนเผ่าม้งส่งเสริมรักษาวัฒนธรรมประเพณีของชุมชนแล้วก็ปลูกฝังให้กับเด็กๆอย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับเขาได้เรียนรู้แล้วก็ตระหนักถึงคุณค่าและก็รักหวงแหนในประเพณีของตัวเองส่วนที่สตูลครับโรงเรียนวัดหน้าเมืองจังหวัดสตูลจัดกิจกรรมทำบุญตักบาตรเนื่องในโอกาสส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ผู้ปกครองเด็กนักเรียนรวมทั้งชาวบ้านครับได้ร่วมพิธีตักบาตรอาหารแห้งแก่พระภิกษุสงฆ์จากทางหน้าวัดหน้าเมืองนะครับทั้งนี้เพื่อเป็นการถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชสืบสานประเพณีอันดีงามของท้องถิ่นมาตั้งแต่โบราณแล้วก็เพิ่มความเป็นสิริมงคลให้กับโรงเรียนชุมชนและก็ครอบครัวให้เข้มแข็งครับ ส่วนที่สุราษฎร์ธานีครับภาพคุณผู้ชมเห็นอยู่นี้เป็นอุทยานแห่งชาติคลองพนม
ค่ะ
ชาวไทยจำนวนมากนะครับซึ่งเป็นนักท่องเที่ยวเนี่ยเดินทางขึ้นไปยังจุดชมวิวที่มีพื้นที่เป็นเขาล้อมรอบครับเช้าวันนี้หมอกจะไม่หนาแน่นคือไม่เหมือนก่อนหน้านี้ที่หมอกหนาแน่นนะครับแต่ว่านักท่องเที่ยวก็ต่างบอกว่าประทับใจกับธรรมชาติที่สวยงามเหมาะสำหรับการไปถ่ายภาพเป็นที่ระลึกมากนะครับ
ค่ะ อืม